สวัสดีครับ นี่เช้าวันที่ยี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้เวลาหกนาฬิกาสามสิบนาที ผู้เมียงมาทำงานก่อนหมู่เลย นะครับ เพราะว่างานเจ้าของหมดแล้ว นั่นเลยต้องมาทำหน้าที่เป็นพานโรงก่อน เออเราสมัครแม่บ้านอยู่ ผู้เมียงจะควบสองตำแหน่ง อ๋อครับ ตอนนี้กำลังเช้าแสงแรกของวันกำลังมา อาจารย์นิวัฒน์มาแล้ว โอ้ครับ ตอนนี้ก็มารอใส่บาตร พระมาพอดีเออ
ครับดีวะพี่ จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ตื่นมาใส่บาตรครับมื้อนี้ วันนี้ก็ มื้อนี้ วันนี้ก็จะมี <laughs> การประเมินนะครับ การประเมิน ภายใน ของพนักงาน ราชการกศน.อำเภอสีชมพูนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบนาที นะครับ นี่แต่งตัวชุดราชการเลยคุณลองหวานมา
กูเสียวหนาไหม
<laughs>
เอาท้ายเอาจากนั้นมันมาสร้างภาพมาเดี๋ยวไล่ให้เราเพื่อนเลย
วันนี้คือ งานเอาหน้าครับ หน้าใครใหญ่ก็จะได้ครับวันนี้ นะครับ นี่ครับเราเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวาน นะครับ นี่ สถานที่ นี่คือนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียง
กูไม่ได้พูดกู
นะครับนี่ของกศน หัวหน้ากศนตำบลนะครับ แบ่งเป็นตำบลนะครับมีสิบตำบล สิบตำบล อันนี้ภาพรวมครับ เดี๋ยวจะเอาเอกสารมาวาง เอกสารมาวางแต่ละตำบลจะมาวางเต็มโต๊ะแล้วครับ นี่คุมอย่างเห็นมันรกๆครับก็จะมากวาดให้เหมือนกัน นะครับ อย่างเห็นอะไรรกไม่ได้เห็นห้องน้ำที่ไหนสกปรกไม่ได้ครับ เข้าไปทำความสะอาดทันที จะมีช่วงการประเมินเอาให้ ประธาน โอ้ ให้ประธานนั่งกลางสิ ประธานการประเมินในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครผอ.ของเราเองครับผอ.กัญญา โสมคำ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้า